เคสวัสดีครับพบกันแล้วตาหว่างเล่าเรื่อง วันนี้ออกนอกสถานที่ อัปเดต มูซานคิงที่ปลูกมานี่ก็ ปลูกมา2 ปีกี่เดือนแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นปีที่3ปลูกธันวา นี่ก็6-7 เดือน2 ปี 7 เดือนโดยประมาณไม่ประมาณไหมตรงนั้นแหละ2 ปี 7 เดือนก็ต้นโตพอสมควร ก็ เดือกมูซานคิง ลูกปวกลูกบัดรั่วกันเลยจาดแต่ว่างไม่เหลือง ไอ้ต้นที่ก็ปลูกมากๆหม้อทองนู้นไม่ปลูกไปปลูกกับมูซานคิงก็มูซานคิงราว200 ต้น200 ต้นก็ หม้อทองละตั้ง50 ต้นว่า แล้วนั่นก็มูซานคิงปีก็มาแต่แล้วไม่ปื้อลองเลย เขาเหยียกทุเรียนทางเลือกมูซานคิงเนี้ย มูซานคิงมันเป็น มาเลเซีย ของมาเลเซียก็มาเพลไล่นาร้านรวมเคยจู ทำค่ายที่นาร้านหรือผม ลองมาปลูกต้นก็ใช้ได้ปีนี้นี่2 ปี 2 ปี 7 เดือน3 ปีนี่ไม่รู้ก็ทำผู้ไอ้ทำดอก อีโลกแร่เลยดิโลกกันดิแล้วพี่เก็บต้นก็น่าเขได้น่าจะ ก็ ช่วยมั่งไม่ช่วยมั่งไม่จะว่าช่วยต่างพี่ ก็ใช้ปุ๋ยปกติ ใช้ อินทรีย์มั่งโอ้โหข้อทุน ข้อทุนด้วยไม่ใช่ช่วย ข้อทุนก็บังคับให้ใช้อินทรีย์ที่ก็ มันเป็นเนี่ยเล็กๆผมใช้อินทรีย์ รอบหนึ่งแล้วก็เค อินทรีย์เคมี อินทรีย์เคมีแล้วก็เคมี พนันแหละสลับอยู่พนันแหละ แล้วก็ด้านล่างสูตรซัมเมอร์ได้พนันนะแต่เสร็จแล้วเมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จผมจะ ฉีดพ่นทางรากด้วยซอยพลัด ซอยพลัดนี่เป็นของแอบีเขา ซอยพลัด100 ซีซี เอฟซ่า20 ซีซีผสมลงในน้ำในทั้ง20 ลิตรนั่นแหละเดินฉีดรอบโคนเดี๋ยวว่านปุ๋ยก็ฉีดลงบนปุ๋ยได้เลย ก็เห็น เนี้ยแต่จะปรากฏเราก็ฉีดทางใบมั่งทาง ไอ้คือฉีดมาเล่งฉีดไปตามสภาพมัน ฉีดไปตามสภาพนี่ตัวแตกยอดไปเนี่ยนี่วันนี้ฉีดแล้วนี่ตามจริงฉีดเสร็จแล้วได้สัก2 ชั่วโมงมาก้นตกเดี๋ยวตกไม่นัก ก็คงจะไม่พือ คงไม่พือผมฉีดยานี่ฉีดไปตามสภาพเวลาเป็นยอดต้องฉีดแต่ อู้แม่งมากจริงแปลกแปลกไอ้ปันนี้ ครับแปลก ก็ใช้ได้ นี่กี่นาทีแล้ว ก็เนี้ยเราดูเลยอัปเดตมูซานคิง ตาว่าง <laughs> มูซานคิงตาหว่าง เป็นแปลงสามแปลง แปลง 2 ไร่ 2 ไร่ สามแปลง 6 ไร่ 6 ไร่ก็โดยเร็ว มาทำไปแก้เองก็ทำกันเราก็ทำมั่ง ลองเลย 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 เนี่ย เลยถ้าปรับ ใจมั่งเด็กมั่ง เด็กก็มี เด็กก็มี มันก็ต้นกล้าขึ้นอยู่ต้นกล้ากัน ต้นกล้าหลังที่เมื่อเลือกไม่เสมอกัน ก็นี่ก็แบบหนึ่ง ไอ้ฉีดยานี่มันผมฉีดไปตามสภาพ เวลาแตกยอดอ่อนแบบนี้ ถึงยอดท่านยังโตไปเลย หลังที่ก็ 4 วัน 5 วัน หรือนี่ก็ 10 วันแล้ว อยู่มา 15 วัน ถ้ายอดอ่อนมันเพลี้ยขี้ลง เนี่ยใบหูมั่งนี่ เนี่ยฉีดแต่เช้าที่ถ้าฉีดไม่ทัน ที่เขาว่าการถูกมา ไอ้เพลี้ยโชมันแรงจริงอะ นี่ พอเพลี้ยพันนี้ นี่มันละแล้วพันนี้ เดี๋ยวนี้ฉีดทันแล้วนี่ นี่หูเลยเนี่ย นี่ โอ้โห นี่นอนอยู่วะ ฉีดแล้วไม่ตายทางเล่นแล้ว นอนกามืออยู่เว้ย อยู่นอนเลย แต่ใบมาคืน กินซะ ลองเลย นอนกินมั่ง เพลี้ยกินมั่ง โอ้ นี่ยังมีอยู่วะ ยังจะบินวนอยู่นี่ อยู่นอนน้อยวะ ส้มสองอย่างแล้ว ไอ้ชู ไอ้ส้มยาสองชนิด เข้มข้นนะ บ่เหี่ยวจริง แต่ไม่ฉีดทันแต่เช้า เรื่องราวนี่ ที่เขาว่าเป็นการโตปะเนี่ย พอขึ้นยอดอ่อนแบบนี้ ถึงมันเกล็ดจะแล้ว รับรู้วิการโตมัน รับรู้ แต่ว่าเอาละ จ้างคนฉีดก็มันจะมันหาย จองมาถึงตรงกับวันคนตก มันเลื่อนไปที่อื่นเสียแล้ว เอาละ เอาละ นี่ก็แหละ ไปแล้วแหละ แหละ ทุเรียนมูซานคิงจี บางต้นก็สมบูรณ์ดี บางต้นก็ เดี๋ยวฉีดไปมั่ง เอาละ เอาละ ที่ปีนี้ไม่รู้แกนทำได้มั่งไหมอย่างนี้ ถ้าว่าเขาทำดอกทำร้อยกันได้มั่งไหมไม่รู้ เราก็ไม่เคยไปประสบการณ์เลยเพิ่งนี้ เรียนเราตามยูทูบนั่นแหละ เคยแน่เพื่อเอาหันกัน มีสูตรแน่นแน่นไปอีก มีลามั่งเหมือนกันแหละ นี่ต้องแต่งกิ่งหลังจากนี้ต้องแต่งกิ่งที่ว่าลาวนี่แต่งกิ่ง ลาว กิ่งมันมากอะไรแบบนี้ไอ้ คุณตกหลายวันน้ำไม่จะต้องลด ผมจ่ายสปริงเกอร์ไอ้มินิสปริงเกอร์ จ่ายมินิสปริงเกอร์พี่ นี่ต้องเปลี่ยนเม็ดนี่ แต่ปีนี้น้ำทีนี้น้ำสมบูรณ์ ทีนี้ไม่ต้องห่วงน้ำผมทำน้ำต่อปีเอาปี ทำยาบๆไปเลย นี่ก็มาอีกแปลงนึง อันนี้มันหมูสานกิ่งไม้บ่เยอะๆเลยเหมือน หม้อทอง เราก็เลยไม่จะรู้เหมือน ครับนี่แนะนำเอาละผมก็แนะนำเปิด เอา <laughs> อัปเดตหมูจานเก่งสิ ถึง2 ปี 7 เดือน ทีนี้3 ปีไหวลองเลยนี่ตอน เล่นกับปลุกกล้วยว่า กล้วยลำวาเตียไม่เม็ดดีจังหมดที่ กล้วยลำวาเตีย ไม่มีเม็ดครับวันนี้ตอนนี้ก่อนผมได้อัปเดตว่า สวนทุเรียนในนาว่าง มาทำไปเลยวะทำสวน <laughs> สวนทุเรียน วันล่างก่อยลาวว่าเบียร์เลยมาเลยในสวน มีกล้วยมี ครับวันนี้ก็ยึดแต่นี้ก่อนนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดี